สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้เสาร์ที่ 23 ตุลาคม เกมฟุตบอลมีให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์ครบทุกลีกหลักๆเลยนะครับลีกละ หลายคู่ด้วย Premier League ของอังกฤษมี 6 คู่ 3 ช่วงเวลานะครับ คู่ดึกสุด น่าสนใจเพราะว่าอยู่ในระดับ top 4 ด้วยกันทั้ง 2 ทีมไบรตันอันดับ 4 เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 3 ชื่อทีมความสำเร็จของทีมขนาดของทีมนั้นอาจจะ เทียบกันไม่ได้แต่ว่าผลงานของไบรตันปีนี้แกรมพอตเตอร์ ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเล่นไป 8 นัด แพ้แค่นัดเดียว นะครับคะแนนก็ตามหลังแมนซิตี้อันดับ 3 อยู่แค่ 2 คะแนนนะครับแมนซิตี้ก็มีแพ้นะครับแพ้ตั้งแต่นัดแรกหลังจากนั้นทีมของเป๊ปก็เดินหน้า เก็บคะแนนได้ ต่อเนื่องนะครับอยู่อันดับ 3 ตามหลังเชลซีจากฝูงอยู่ 2 คะแนนนะครับแต่ว่า เชลซีแข่งก่อน อาจจะทำคะแนนทิ้งออกไปมากกว่านั้นนี่พูดถึงคะแนนเมื่อจบ 8 นัดของทุกทีมนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วไบรตันก็ไม่ได้เป็นรองนะครับในถิ่นนี่เฉือนชนะสนุกเลยครับ 3-2 ไปเยือนก็แพ้แค่ลูกเดียว 0-1 นะครับ นัดล่าสุด ของ ไบรตัน เสมอกับนอริชนะครับส่วน แมนซิตี้ นัดล่าสุดเอาชนะเบอร์ลี่ 2-0 แล้วก็ช่วงกลางสัปดาห์ เป็นทีมเยือนครับ ไปชนะคลับบรูจ 5-1 ก็ถือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ เสียเปรียบในความสดของผู้เล่นเพราะว่าต้องเดินทางด้วยเล่นนัดกลางสัปดาห์ด้วยนะครับ วันนี้ ไบรตันจะไม่มี อัลซาเต้รวมทั้งแดนนี่เวลเบกที่มีอาการบาดเจ็บ นะครับแต่ว่าแนวรุกทั้ง มาเบแล้วก็ทรอซากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น กองหลังก็เหนียวแน่นนะครับนำโดยลิสดัง นะครับมีดัฟฟี่ด้วย ทั้งแมนซิตี้ ก็ วันนี้ จะขาดเฟรันตอเรสที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ คือแมนซิตี้น่าจะเป็นฝ่ายครองเกมบุกได้เหนือกว่าตามสไตล์นะครับแต่ว่าจะเจาะได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง นะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับชื่อชั้นเหนือกว่าวันนี้เป้าหมายคือ 3 คะแนน กดดัน เชลซีลิเวอร์พูลที่อยู่อันดับ 1 อันดับ 2 เมื่อครบ 8 นัด นะครับนัดนี้ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลพรุ่งนี้เล่นกับแมนยูก็ตัดแต้มกันเองด้วยนะครับก็มีโอกาสขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงหรือว่าถึงกับจ่าฝูงได้เลยสำหรับแมนซิตี้ วันนี้ 3 คะแนนมีโอกาสเป็นไปได้นะครับมีคะแนน 1 หรือ 3 แต่ว่าจะให้ชนะขาด ไม่ใช่เรื่องง่ายไบรตันคงไม่ยอมนะครับมองไปที่โอกาสเสมอ 1-1 ก็พอมีแต่ว่าถ้าเลือกทีมชนะมองไปที่แมนซิตี้ เฉือน นะครับชนะด้วยผลต่างประตูเดียว สำหรับทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ที่แฟนเพจแอดดี้วีรศักดิ์รวมทั้ง LINE แอดไปที่ 888ad ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ